สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆ ชาว YouTube ดูพี่จิมทำงานครับ ของเราจะย้ายออกวันนี้แล้ว เสร็จหมดแล้ว ไม่มีงานแมคโครแล้วครับ ย้ายกลับวันสุดท้าย สอบถามพี่จิมนี่ก็คือ แคท 14K นะครับ 14K แกว่า น้ำหนักมันจะได้กว่า ไอ้แคท 12G นะครับ การทำงานน้ำหนักมันจะเยอะกว่าแกว่า แต่ตัว รูปลักษณ์มันก็พอๆกันครับ ว่าคันนี้กับคันที่ย้ายออกนะคันนี้ control เร็วครับ โอนเร็วกำลัง ดีกว่า คันนั้นครับ รุ่นเก่าครับ แต่ให้คล่องเหมือนรุ่นใหม่ๆมันก็ ยาก ถ้าติดตรงชาติตรงนี้นะพอดีเลย พี่จิมกลับลำมาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม ฝากกดติดตามช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเรื่อยๆครับ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาด เวลาผมอัปโหลดคลิป จะได้ดูก่อนเพื่อนครับ แรงดีนะครับรถเกรดนี่เนาะถ้าไปดันนาเป็นยังไง ถ้าเราไปปรับพื้นที่นา ผมว่าก็น่าจะโอเคนะ น่าจะอุ้มดินได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เวลาไล่ดิน แล้วก็ 12G กับ 14K นี่คือต่างกันตรงที่ น้ำหนักแล้วก็ 14K นี่คือจะมีเทอร์โบนะครับ 12G 14G หรือ 12G น่าจะเป็น 12G เลยครับไม่มีเทอร์โบนะ คันนี้มีครับอีกคันไม่มี ความแรงคันนี้มันได้กว่า อย่างเห็นได้ชัดหรือว่าเป็นเพราะว่าการสึกหรอมันไม่เท่ากันหรือเปล่ารถมันเก่าแต่ว่าผมได้ลองขับทั้งสองครับ ไม่ใช่ว่าขับเป็นนะ พี่จิมให้ฝึกขับให้ฝึกล้มกองเฉยๆครับ ก็รู้ได้ ว่าคันไหนแรงคันไหนขับดีกว่า คันนี้จะขับดีกว่าครับ เพราะว่าคันนั้นค่อนข้างที่จะช้ามาก control เพราะรถมันเก่าเนาะบางทีเราโยกมันก็ไม่ขยับง่ายครับ นี่ก็เก่าแต่ว่าปั๊มก็คงจะดีกว่า นี่คือการ mix นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า mix บางคนไม่เข้าใจไม่รู้ว่า mix มันคืออะไร mix ก็คือการผสมนะครับผสมดินกับ หินคลุกให้มันเข้ากันผสมดินลูกรังนะครับ การผสม การคลุกเคล้านั่นแหละครับเขาเรียกว่าการ mix ภาษา รถเกรดเขาครับ แก้ soft นี่คืออะไร คือแก้ดินบวมนะครับ ดินโลมมันแหละ มันบวมอะแล้ววิ่งไปมันจะนึกนักนึกนักนึกนักมันจะไม่แข็ง มันต้องการทำถนนมันต้องแข็งโป๊กเลยนะครับ แข็งแบบ ใช้สกัดเจาะไม่เข้าอะ เจาะเข้าได้ทีละนิดทีละนิดนะ มันถึงจะผ่านนะครับ ไม่ใช่ว่าตอกแล้ว ตอกครั้งเดียวลงมิดเนี่ยคือยังไม่ได้นะครับ ต้องจิกดินขึ้นมาตากก่อน ตากแล้วก็ปูลงทีละนิดทีละนิดครับอ่ะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ